สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจเลาหะการจนสิรินะครับหรือว่าช่างกิจนะครับช่างจากบริษัทคูโบต้านครปฐมวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องตัวเสริมความหนาของรูสลักหูโซ่รถรุ่น M กันนะครับ จากเดิมนะครับรูหูโซ่สลักของรถรุ่น M นะครับจะมีรูที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว แต่การใช้งานของลูกค้าแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันนะครับบางพื้นที่ต้องใช้การไถการลากจูงครับการลากไม้ชิ้นใหญ่ๆนะครับหูสลักโซ่ตัวนี้นะครับจะสึกไวนะครับพอสึกแล้วเนี่ยความเสียหายที่ตามมาคือ1เนี่ยอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะครับที่ได้รับแรงกระแทกผมจึงได้จัดทำเหล็กนะครับเสริมความหนาของรูสลักหูโซ่เพิ่มเข้ามา อยากรู้ว่าเป็นภาพยังไงนะครับเดี๋ยวดูตามภาพที่ผมสไลด์ขึ้นโชว์เลยนะครับที่ได้ทำการจัดทำแล้วก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มเข้าไปให้แล้วนะครับจากการทดสอบนะครับตรงนี้นะครับมีผลตอบรับมาได้ดีมากนะครับความหนาของเหล็กนะครับสามารถทนต่อการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายนะครับในการเสริมหูสลักโซ่ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ข้างละ 400 บาทนะครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ